รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ปตท.พลังที่ยั่งยืน โคเรีย แอล อี ดี เวที คนเก่ง
สวัสดีครับได้เวลาของเวทีคนเก่งกันอีกแล้วนะครับเวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆมาร่วมแข่งขันตอบคำถามจึงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับและตอนนี้ยังคงหาตัวแทนสายที่สามอยู่นะครับน้องๆจากโรงเรียนไหนอยากส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันก็สามารถส่งทีมมาได้เลยนะครับรวมตัวกันมต้นและมปลายอย่างละหนึ่งคนครับในนามตัวแทนของโรงเรียนสมัครมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยและสองทีมวันนี้รอพบคุณผู้ชมอยู่แล้วครับไปกันเลยครับ สองสาววัยใสตัวแทนจากโรงเรียนน้ำพองศึกษาจังหวัดขอนแก่นมาท้าประลองความรู้กับสองหนุ่มเมืองปราสาทสองยุคโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ใครจะได้ครองแชมป์ตามเชียร์กันเลย
ช่วงร้อยเรื่องรอบโลกสนับสนุนโดย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ บขส.ขนส่งความสุขทุกเส้นทางโทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์
คำถามในช่วงนี้จะมีทีมละสิบข้อนะครับแต่แบ่งออกเป็นสองชุดชุดละห้าข้อในเวลาสี่สิบห้าวินาทีโดยจะสลับกันนะครับจะเริ่มจากทีมบุรีรัมย์พิทยาคมโดยพิทักษ์พงศ์ก่อนพร้อมนะครับสี่สิบห้าวินาทีครับ เริ่มครับพระบิดาแห่งกฎหมายไทยคือใคร
พระองค์เจ้าระพีครับ
ถูกต้องครับ ลูกที่เกิดจากพ่อแม่ต่างวรรณะเรียกว่าอะไร
จันทานครับ
ถูกต้องครับมโนราเป็นศิลปะการแสดงของไทยจากภาคใด
ใต้ครับ
ถูกต้องครับปลาหายใจออกจะขับถ่ายก๊าซชนิดใดออกมา
ผ่านครับ
หลวงพ่อคูณก่อนมรณภาพเป็นเจ้าวาดวัดใด
วัดบ้านไร่ครับ
ถูกต้องครับปลาหายใจออกจะขับถ่ายก๊าซชนิดใดออกมา
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
ถูกต้องครับห้าข้อเต็มเลยครับห้าสิบคะแนน เปิดมาแบบนี้ไม่รู้ว่าเพนพิชยาจะใจแป้วอะไรบ้างไหมพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
สี่สิบห้าวินาทีนะครับ
ค่ะ
เริ่มครับโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกของประเทศไทยคือโรงพยาบาลใด
ผ่านค่ะ
เมืองกาดมันดุที่เพิ่งจะประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติประเภทใด
แผ่นดินไหวค่ะ
ถูกต้องครับหนึ่งไร่มีกี่ตารางวา
ผ่านค่ะ
นิ้วมือใช้คำราชาศัพท์ว่าอะไร
นิ้วพระหัตถ์
ผิดครับ การประชุม อาเซม เอ เอส อี เอ็ม นะเป็นการประชุมของผู้นำทวีปยุโรปกับทวีปใด
เอเชียค่ะ
ถูกต้องครับโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกของประเทศไทยคือโรงพยาบาลใด
โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ถูกต้องครับหนึ่งไร่มีกี่ตารางวา
สองร้อยค่ะ
สองร้อยผิดนะฮะหมดเวลาฮะเท่าไหร่สุริพร
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยตารางวานี่เขาเล่นที่อยู่นิ้วมือคำราชาศัพท์คือพระองคุลีครับได้ไปกี่ข้อ
สามค่ะ
สามข้อสามสิบคะแนน มาอีกหนึ่งหนุ่มของบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับธนพัฒน์ครับพร้อมนะครับสี่สิบห้าวินาทีเริ่มครับประธานาธิบดีของประเทศจีนคนปัจจุบันชื่ออะไร
ผ่านครับ
จังหวัดใดที่อยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศไทย
เชียงรายครับ
ถูกต้องครับเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือมีอักษรย่อภาษาอังกฤษคืออะไร
ไอ เอส บี เอ็น ครับ
ถูกต้องครับการไหว้พระสวดมนต์ของพระสงฆ์เราเรียกว่าอะไร
การทำวัดครับ
ถูกต้องครับทอร์นาโดเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากอะไร
อืมพายุหมุนตัวครับ
ถูกต้องครับ ประธานาธิบดีของประเทศจีนคนปัจจุบันชื่ออะไร
อืม ผ่านครับ
ประธานาธิบดีของประเทศจีนคนปัจจุบันชื่อ หมดเวลานะครับโอ้โหเสียดายมากประธานาธิบดีของจีนคนปัจจุบันชื่อสีจิ้นผิงได้ไปแล้วสี่ข้อเหลือข้อนี้ข้อเดียวสี่สิบคะแนนครับ อ่ะมาคนสุดท้ายครับสุรีพรเริ่มครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใดที่มีความยาวคลื่นมากที่สุด
ผ่านค่ะ
พระราชพิธีตรียัมปวายประชาชนทั่วไปเรียกพิธีอะไร
ผ่านค่ะ
สัตว์จำพวกแมลงมีกี่ขา
ผ่านค่ะ
บทละครใดของรัชกาลที่หกที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานรักดอกกุหลาบ
ผ่านค่ะ
สหรัฐประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากฐานทัพใดโดนญี่ปุ่นโจมตี
ผ่านค่ะ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใดที่มีความยาวคลื่นมากที่สุด
ผ่านค่ะ
พระราชพิธีตรียัมปวายประชาชนทั่วไปเรียกว่าพิธีอะไร
ผ่านค่ะ
สัตว์จำพวกแมลงมีกี่ขาครับหมดเวลานะครับสหรัฐเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากฐานทัพใดโดนญี่ปุ่นโจมตีฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์บทละครใดของรัชกาลที่หกที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานรักดอกกุหลาบมัทนพาธาพระราชพิธีตรียัมปวายคือพิธีโล้ชิงช้าครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใดที่มีความยาวคลื่นมากที่สุดวิทยุ แมลงมีกี่ขาหกขาไม่ได้คะแนนเลยนะครับสุริพรอ่ะมาดูสรุปคะแนนดีกว่าโรงเรียนน้ำพองศึกษาจังหวัดขอนแก่นมีสามสิบคะแนน บุรีรัมย์พิทยาคมครับเก่งมากๆทำไปได้เก้าสิบคะแนน แต่เมื่อดูคะแนนว่าห่างกันเท่าไหร่ก็ต่างกันแค่หกสิบคะแนนเท่านั้นซึ่งรอบหน้าแต่ละภาพจะมีคะแนนถึงแปดสิบคะแนนต่อหนึ่งภาพนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสลุ้นก็ยังมีอยู่อีกมากว่าใครสุดท้ายแล้วจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับแต่ตอนนี้ครับไปชมเรื่องราวดีๆจากรักโลกกับปตท.ก่อนครับ
ศาสตราจารย์ดรยงยุทธยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยดรพิเชษฐ์ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคณะเดินทางเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีจังหวัดระยองภายใต้การสนับสนุนของกลุ่มปตท.และเป็นโครงการถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยมีดร.ไพรินทร์ ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสองแห่งให้การต้อนรับ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีเน้นการเรียนการสอนและการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพระดับโลกขึ้นในประเทศไทย ในโอกาสนี้กลุ่มปตท.ได้มอบอาคารสถาบันวิทยาสิริเมธีเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนต่อไปค่ะ
แล้วเชื่อว่านะครับถ้าเราสามารถเดินทางดำเนินการต่อไปได้อย่างนี้เนี่ยนะฮะในอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่มีความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเพราะกลุ่มปตท.เชื่อมั่นนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะเจริญก้าวหน้าไปในอนาคตได้ก็ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง ช่วงรอบรู้อาเซียนสนับสนุนโดย โฟร์ เอ็ม Multimedia โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เค้กเลอแปงอร่อยคุ้ม สิบ บาทหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
รอบรู้อาเซียนคำถามจากรูปภาพเกี่ยวกับประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรามาแล้วนะครับเมื่อเลือกแล้วเวลา สิบห้า วินาทีครับตอบถูก แปดสิบ คะแนนไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่เลือกจะมีโอกาสตอบใน สิบห้า วินาทีเหมือนกันและถ้าถูกก็ แปดสิบ คะแนนเริ่มจากบุรีรัมย์พิทยาคมได้เลือกครับภาพไหนครับ
นมสดหนองโพครับ
นมสดหนองโพนมโคแท้ๆแคลเซียมธรรมชาติสูงเป็นภาพ ที่เห็นนี่คือมัสยิดอิสติกลันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมในอินโดนีเซียครับ คำถามครับบุรีรัมย์พิทยาคมมัสยิดอิสติกลันตั้งอยู่ที่เมืองใดในประเทศอินโดนีเซียครับ
จาการ์ตาครับ
จาการ์ตาคำตอบที่ ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน มัสยิดอิสติกลันเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในช่วงเทศกาลสำคัญของชาวมุสลิมจำนวนมากก็จะมาทำพิธีละหมาดและสวดมนต์ร่วมกันในศาสนสถานแห่งนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อสามสิบคะแนนฮะ น้ำพองศึกษาครับก็ต้องพยายามทำคะแนนในภาพนี้ให้ได้เพื่อจะไล่ขึ้นมานะครับจะได้ไม่ห่างกันมากนักเลือกภาพไหนครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นภาพ โรงละครที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศสิงคโปร์ครับคำถามครับ โรงละครหรือศูนย์แสดงศิลปะแห่งนี้มีชื่ออาคารว่าอะไรครับ
เอสพลานาดค่ะ
เอสพลานาดคำตอบที่ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน เอสพลานาดเป็นสัญลักษณ์แห่งสถาปัตยกรรมที่มีรูปทรงคล้ายหนามทุเรียนนะครับตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวแม่น้ำสิงคโปร์ตรงข้ามกับรูปปั้นเมอร์ไลออน ตีตื้นขึ้นมาจริงๆนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยสิบคะแนน ภาพที่สามครับบุรีรัมย์พิทยาคมครับ
ปตทพลังที่ยั่งยืนครับ
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเป็นภาพ ประชาคมอาเซียนแบ่งออกเป็นประชาคมย่อยๆสามประชาคมด้วยกันเปรียบเสมือนกับสามเสาหลักที่เกี่ยวพันกันคือประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนหรือ เอ พี เอส ซี ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนหรือ เอ เอส ซี ซี คำถามครับบุรีรัมย์พิทยาคมครับประชาคมอาเซียนเสาหลักสุดท้ายคืออะไร
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ครับ
แปดสิบคะแนนถูกต้องครับ สามเสาหลักอาเซียนคือสามความร่วมมือหลักของกลุ่มสมาชิกอาเซียนที่จะช่วยหล่อหลอมทุกประเทศของสมาชิกอาเซียนให้มีความเป็นหนึ่งเดียวและมีความแข็งแกร่งเข้มแข็งสามารถแข่งขันในทุกๆด้านกับภูมิภาคอื่นๆได้ตอนนี้คะแนนก็สองร้อยห้าสิบคะแนน น้ำพองครับเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องพยายามทำคะแนนไล่ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ ภาพสุดท้ายครับคือปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ มาชมภาพครับ นี่คือสะพานเนียกเลืองหรือเนียเลิงนะครับ สะพานแขวนแห่งใหม่ที่เป็นเส้นทางสำคัญของประเทศกัมพูชาตั้งอยู่ในจังหวัดกันดาลคำถามครับ สะพานแขวนเนียเลิง สร้างข้ามแม่น้ำใดครับ หมดเวลาครับไม่ตอบไม่ลองตอบน่าเสียดายมาก บุรีรัมย์พิทยาคมจะได้ลองตอบบ้างสิบห้าวินาทีครับสร้างข้ามแม่น้ำใดครับ
แม่น้ำโขงครับ
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน สะพานแห่งนี้เป็นสะพานแห่งยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางหลวงสายที่หนึ่งจากกรุงพนมเปญไปยังชายแดนเวียดนามเพื่ออำนวยความสะดวกในการคมนาคมขนส่งในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างไทยกัมพูชาและเวียดนามทำให้ตอนนี้ถูกเขาขโมยคะแนนไปนะครับ ลิ่วเลยนะฮะบุรีรัมย์พิทยาคมสามร้อยสามสิบต่อหนึ่งร้อยสิบคะแนน แต่ตอนนี้ครับไปชมนิทานพื้นบ้านอาเซียนจากประเทศไทยในชื่อชุดตากับยายแล้วมาพบกันครับ
นิทานพื้นบ้านประเทศไทย เรื่องตากับยาย
ไอ้แดงเอ้ย เดี๋ยวยายกับตาจะออกไปในเมือง หลานอยู่บ้านเฝ้าถั่วเฝ้างาให้ตากับยายด้วย
เมื่อหลานเหนื่อยก็วิ่งกลับมา เห็นอีกาคาบถั่วคาบงาบินหนีไป หลานร้องไห้ วิ่งออกไปหานายพราน
ลุงนายพรานช่วยยิงอีกาที่มากินถั่วกินงาจนทำให้แดงถูกตากับยายดุแล้วก็โดนตีด้วยเถอะครับ
อืมไม่อะไม่ใช่กงการอะไรของข้า
เจ้าหนูเจ้าช่วยไปกัดสายธนูลุงนายพรานให้ฉันทีเพราะลุงนายพรานไม่ช่วยยิงอีกาที่มากินถั่วกินงาของตากับยาย
อืมเรื่องอะไรอ่ะไม่ใช่กงการอะไรของข้า
เจ้าแมวช่วยไปกัดเจ้าหนูที่ใต้ถุนบ้านลุงนายพรานให้ที ไม่ใช่กงการอะไรของข้าสักหน่อยเจ้าหมาช่วยไปกัดแมวที่นั่งเล่นอยู่บนแคร่ใต้ต้นไม้นั้นให้ฉันที
นั่นไม่ใช่กงการอะไรของข้านะ
ไม้ค้อนช่วยฉันด้วยเถิด ช่วยไปตีหัวหมา
ไม่ใช่กงการอะไรของข้า
เจ้าไฟช่วยไหม้ไม้ค้อนให้ฉันที
ไม่ใช่กงการอะไรของข้านะ
น้ำเจ้าช่วยไปดับไฟในเตาที่ครัวบ้านตากับยายที
มันไม่ใช่กงการอะไรของข้า
เจ้าตะลิงทั้งหลายช่วยพังทับน้ำเหล่านี้ด้วยเถิดเพราะน้ำไม่ช่วยดับไฟให้ฉัน
ไม่ใช่กงการอะไรของข้า
ฉันดีใจเหลือเกินที่เจอช้างตัวใหญ่อย่างเจ้าช่วยไปพังตะลิ่งตรงริมแม่น้ำทางนู้นให้ฉันที
<laughs> ไม่ใช่โครงการอะไรของข้านะ
แมลงหวี่หลายตัวบินดอมดมดอกไม้อยู่ จึงรีบเอ่ยขอความช่วยเหลือ
แมลงหวี่ทั้งหลายช่วยฉันด้วยเถิดช่วยไปตอมตาช้าง
ข้าจะช่วยตอมตาช้างให้เน่าทั้งสองข้างเอง
ช้างตกใจจึงรีบไปช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งจึงรีบไปช่วยพังทับน้ำ น้ำจึงรีบไปช่วยดับไฟ ไฟจึงรีบไปไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนจึงรีบไปตีหมา หมาจึงรีบไปช่วยกัดแมว แมวจึงรีบไปช่วยกัดหนู หนูจึงรีบไปกัดสายธนูของนายพราน นายพรานจึงรีบไปช่วยยิงกา
อย่าทำฉันเลย ฉันจะไม่มากินถั่วกินงาอีกต่อไปแล้ว ไปละ
กาจึงเอาถั่วเอางามาคืนหลาน หลานเอาถั่วเอางาไปให้แก่ยายกับตา ยายกับตาก็เลิกดุด่าเลิกตีหลานแต่นั้นมา ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ เมื่อมีเหตุย่อมมีผล และเมื่อเหตุดับ ผลก็ดับ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมา โดยไม่มีเหตุผล
เวที คนเก่ง เว คนเก่ง ช่วง English Quiz
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
English Quiz กับครูเอ๋พัชรีรักษาวงศ์มาแล้วนะฮะ
The best part of the program.
ยังงั้นเลยเหรอครับ จริงเหรอครับ ดีที่สุดเลยนะฮะอ่ะทักทายน้องๆก่อนนิดนึงเดี๋ยวครับครูเอ๋
All right. How are you today?
I'm okay. Okay.
You're okay? Are you guys okay?
Yes.
Yes.
All right. มาถึงรอบนี้ English Quiz กฎกติกา
ครับ เหมือนเดิมครับก็คือว่าเดี๋ยวครูเอ๋จะบอกหมวดคำนะฮะให้เขียนลงไปมีอยู่สิบช่องให้เขียนลงไปสิบคำคำละยี่สิบคะแนนถ้าสิบคำก็คือสองร้อยคะแนนเต็มพิเศษอีกห้าสิบเป็นสองร้อยห้าสิบคะแนนในเวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ
Are you ready, girls?
Yes.
พร้อมนะครับงั้นไปดูหมวดคำที่ครูเอ๋จะบอกครับหมวดอะไรฮะ
นี่ค่ะ Carpenter's tools. Uh oh.
เอาละสิครับ
Uh oh.
tools เนี่ยเครื่องมือแน่ๆล่ะเออ
ใช่คิดติ๊กตอกติ๊กตอก
เอานะครับจะเริ่มจับเวลาแล้วนะหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ เริ่มครับ นึกกันยากเลยนะฮะลองนึกเป็นหน้าตาอุปกรณ์มาก่อนจะมีอะไรได้บ้าง
ท้าทายท้าทายนะคะแล้วก็เป็นคำศัพท์ซึ่งค่อนข้างเฉพาะเลยแหละ
เออ จริงยากนะยากมากเหมือนกัน
ตรวจวิธีสะกดด้วย
อ่า
นะคะสะกดถูกหรือเปล่าสลับตัวอักษรหรือเปล่า Check the spelling of your word. พยายามทำของตัวเองให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วไปดูซิว่าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
ระวังซ้ำนะครับคำซ้ำกันมีนะฮะลองตรวจสอบดู หมดเวลาตรงนี้นะครับแต่เมื่อเหลือบไปมองไม่มีทีมใดเขียนครบสิบคำเลยนะฮะไม่ครบเลยครับ
ไปฝั่งนู้นก่อนละกัน
ทีมสีเขียวนะครับน้ำพองศึกษาครับดูว่าได้คำว่าอะไรบ้าง
โอเค hammer
คือ
คอน
ถูกต้องค่ะ
ใช้แน่ๆ
อ่า number two ruler นี่คือไม้บรรทัดใช้ไหม
ไม้บรรทัด ใช้วัด
ใช้สิ
อ่าใช
ใช้วัด
ใช่ไหมคะมันจะได้เป๊ะเป๊ะเป็นนิ้วเป็นเซนเป็นต้องใช้นะคะไม้บรรทัด
่
number three screw screw เนี่ย
คือตัวสกรูใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นคล้ายๆน็อตแหละ
เป็นเหมือนตะปูที่มีเกลียว
ค่ะใช
หรือน็อตตัว่เล็กแต่หัวแหลมแล้วมีเกลียวส่งไป
ใช่ ถูกต้องนะคะ
ได้ใช่ไหมฮะอ่า
ที่หลังวาดรูปเลยโอเคสาม
<laughs> อันนี้อะไรครับทบ้า
ทบ้า ตะไบเนี่ย
ตะไบภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย
ภาษาอังกฤษเนี่ย ใช้คำเดียวกับคำว่าแฟ้มเลยแหละ file ใช่ไหม file นั่นก็คือ
อ๋อ F I L E เนี่ยนะฮะ
ใช้คำ นี้เลยใช่อ่าได้ไปอีกหนึ่งคำ
โอ้โห
แฟ้มหรือว่า nail file ใครไปทำเล็บอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ ครับได้สามคำนะครับหกสิบคะแนน อ่ะมาดูฝั่งบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ
ไปที่กระดานนู้นก่อนดีกว่าค่ะเหมือนกันนะคะ hammer ค้อน อ่า ซีซอซอเหรออย่างเงี้ยเหรอซอเหรอ
แปลว่าอะไรครับ
เลื่อยครับ
เลื่อย
เลื่อย
นะคะถูกต้องค่ะ saw คือเลื่อย screwdriver
ฮะ
ไขควง nail
ตะปูฮะ
ตะปู
อื
เยี่ยมเลยมาฝั่งนี้นะคะ
ม น็อตฮะมันน็อ่ตใช่ไหมแต่มันเขียนอย่างนี้ไหมฮะ
ใช แต่วิธีสะกดไม่ใช่อะค่ะ
เออ
ต้องมีตัว เค นำหน้า
ไหนไหนไหนมาแก้ให้เพื่อนซิเร็วเร็วมุ่งมั่นมาก
เออ
เย้ โอเค
นิดเดียวนะ
not ที่แท้จริงนะคะ not แบบนี้นั่นเองค่ะ
ครับ อืม
screw อันนี้ก็ถูกต้อง
ฮะ อันนี้ screw อันนั้น screw driver เป็นคนละอย่างกันนะครับ
คนละอย่างค่ะเพราะอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะต้องใช้อันนี้ไปไข
ครับ อ่าฝั่งนั้นได้สี่นะฮะนี่ได้อีกหนึ่งเป็นห้า
สี่ค่ะ
หนึ่งร้อยคะแนนครับ สรุปคะแนนกันดีกว่า
เลิฟอะไรเงี้ย มาค่ะ
น้ำพองศึกษานะครับโรงเรียนน้ำพองศึกษาจังหวัดขอนแก่นได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนน โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสี่ร้อยสามสิบคะแนนแชมป์ประจำสัปดาห์ครับยินดีด้วย คุณทรงทัศน์ดีบุกผู้ช่วยรองผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัท ที พี ไอ คอนกรีตจำกัดมอบทุนการศึกษา ห้าพัน บาทให้แก่แชมป์ประจำสัปดาห์ และมอบทุนการศึกษา สามพัน บาทให้แก่รองแชมป์ประจำสัปดาห์ครับ ท้ายรายการวันนี้ให้ครูเอแนะเคล็ดลับในการเรียนภาษาอังกฤษให้ดีๆครับ
อ่ะ เพิ่มเติมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันเราอาจจะลองฝึกดูนะคะในการคิดเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ยังไงฮะเช่น
อย่างเช่นนั่งรถเมล์ออกไปตรงนู้นตรงนี้หรือว่าเดินไปตลาดกับคุณแม่คิดเองเลยนะคะว่า I am walking to the market with my boyfriend.
อ่า
I am going to buy apples and bananas.
อ่า
I will ask her to reduce the price of the bananas.
อื
I will bargain.
ม
เอ๊ะหรือว่าคิดไม่ออกเฮ้ยการต่อราคามันคือยังไง
อืม ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
จดไว้กลับบ้านไปหาอย่างเงี้ย
อ๋อให้คิดเหมือนในชีวิตประจำวันซะใช้ภาษาอังกฤษไปเรื่อยอืมอ่าลองดูนะครับนี่เป็นเทคนิคที่เอาไปใช้ได้เลยอ้าวแล้วก็มาถึงสุภาษิตว่าอะไรครับวันนี้
ใช่ It takes two to tango. It takes two to tango.
อื ม จะเต้นแทงโก้เต้นคนเดียวไม่ได้หรอก
No
ชับชับชับ
ก็มันมีท่าเอนไปข้างหลังขนาดนั้นนะถ้าไม่มีใครประคองก็ล้ม
เอ อใช่ไหม ก็ล้มสิฮะอ่า
อืม
อาจจะถ้าเทียบเป็นสุภาษิตไทยก็คือตบมือข้างเดียวไม่ดังอะไรที่ต้องต้องทำด้วยกันสองฝ่ายสองคนนั่นหมายว่าต้องร่วมมือกันคือมันก็เป็นได้ทั้ง positive และ negative นะ
ได้ได้เหมือนกันค่ะ
ก็คือทำอะไรต้องร่วมมือกันนะหรือว่าถ้าทำอะไรเอ๊ะ ทำนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกอีกฝ่ายต้องผิดด้วยก็ได้ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ ใช่ค่ะ
ได้ทั้งสองอย่าง
เอาล่ะวันนี้เนี่ยนะคะหมดเวลาของรายการแล้ว
ใช่ครับร้านพร้อมกับคนเก่งทั้งสี่คนในวันนี้นะครับพบกันครั้งหน้ากับเวทีคนเก่งครูเอและพวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวที คนเก่ง